สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่ลงเข้ามาดูด้วยนะอยู่ผมนายโคโรนอสเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Garena Free Fire นั่นเองนะฮะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมของทางจันทบุรีของเราได้เองนะครับผมก็เป็นกิจกรรมซ่อนแอบนั่นเองนะครับผมนะจะให้ killer เป็นคนหาคนที่แอบนะครับผมนะ killer จะเป็นทางด้านของอ่า clan สาขาสองและสาขาสามนั่นเองนะครับผมนะเป็นคนหา ส่วนคนที่เล่นนะฮะก็จะเล่นแบบแอบแอบทุกอย่างครับผมนะแอบได้ทุกทุกจุดครับผมเอาตัวรอดให้ได้ในเกมนี้นะฮะอยู่ยังไงก็ได้นะให้เป็นสี่คนสุดท้ายแต่ถ้าใครตายห้าคนสุดท้ายคนแรกนะผมนะห้าห้าคนสุดท้ายเท่านั้นนะฮะที่ตายคนแรกก็จะโดนหน้าขาวโอเคสำหรับใครที่เหลือรอดสี่คนสุดท้ายก็จะมีรางวัลให้คนละหนึ่งร้อยวอนั่นเองนะฮะผมนะสี่คนสุดท้ายย้ำนะฮะสี่คนสุดท้ายนั่นเองนะผมนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าแคนของเรานะฮะก็เม้นใต้คลิปได้นะ <laughs> ประกาศไปด้วยแล้วกันโอเคมาฮะตัดเข้าสู่ช่วงเกมกันเลยนะครับผมนะขอเปิดไมค์ใน Discord นะฮะขออนุญาตนะ
ครับ
ตีใช่ไหมน่ะ
ผมอยู่บ้านกลางพี่
โอเคครับผมนะ
โอเคครับ
จังหวะนี้เซียวอลมาตั้งเล่นแล้วนะฮะ
พี่พิมพ์อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจ็บก่อนละไม่ไหวไม่ไหวพี่อยู่ไหนกันอะ
จะตัด อื้อหือจับเอ้ย
โอเคพี่พิมพ์
คุณ
เราเราหาเลยนะพอจบห้าสิบห้าสิบนี้เราหาเลย
อายุครับคุณอายุ อายุครับอายุอายุ
เราเราเราไม่รอให้พี่
ครับครับว่าไงครับ
ดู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 เบอร์สามสิบสามสิครับสามสิบสาม
ถึงเวลา
สามสิบสามเหรอ
เขาแบบ เขาเขาแบบ
พี่ตีพี่พิมพ์อยู่ไหนกันอะ
เออมามาดูดิมาหาดิ
เยเค
เหมือนเขาจะเสียเลือดนะครับเหมือนเขาจะเสียเลือดนะ
พี่อยู่พีคดิพี่รักอ่ะ
โอ้ยอยากอยากไปหาพี่อยากไปหา
มาดิ
ไม่ไปอะ
อือหืออยู่กันเต็มเลย
ไกล
ตี
ไกลไม่ไป
เหมือนมีคนอยู่บนป้ายเลยว่ะตี
คุณอายุคุณคุณอายุครับ
ใช่เหรอพี่
อายุอายุดูดูดูคนที่เบอร์ยี่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดโอเค
มีอะพี่ผมจุดแดงเลยใครอยู่บนป้ายคือผู้โชคดีคนแรกวะ
อือหือ
นี่
ก็นะ
สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล็งไว้แล้ว
นี่นี่นี่
ผมเล็งไว้ละผมเล็งไว้ละผมเล็งไว้ละ
พี่พิมพ์สามสองหนึ่ง
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจสัตว์ไอ้เหี้ยมาแอบเหี้ยตรงนั้น
แม่งหาย
เอ้ยพี่มีวิธียิงอยู่
พี่น็อตดูเบอร์เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่
ยิงอยู่บนป้ายเหรอ
เบอร์สิบสี่ครับเบอร์สิบสี่
เราเราเราไปก่อนพี่รอ
สี่ละอ๋อ
<laughs>
วิธีวิธี
ถามเราก่อนพี่
โอ้โห
การเอาตัวรอดแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะฮะก็ดูดูกันไปนะว่าใครจะเหลือรอดเป็นสี่คนสุดท้ายและใครจะตายเป็นคน
ใช่ ดูดู
ห้าคนสุดท้าย
อ่านั่นนั่นนั่น
ดู
แดงแดงแดง
เอ้ย
ดูเบอร์
แดงแดง
ห้าคนแรก
ดูเบอร์สิบสามครับ
แดง
ใช่แดงแดงอะพี่
เบอร์เบอร์สิบสามเบอร์ดูเบอร์
โอเคเราจะมาไล่ดูตั้งแต่เบอร์สี่สิบแปดได้เองนะผมนะน้องเปา
เออคน
มีคนให้
ของเรา
ที่อยู่กับ
สนใจด้วยมีคนให้สนใจด้วย
อยู่สกไกลเลย
คนที่อยู่กับเกียร์ชื่อ
เริ่มหายังเริ่มหายังเริ่มหายัง
ยาเอ๋อนะครับยาเอ๋อกับ
เกียร์ผม
อะไรพี่
ยาเอ๋อกับคาสิโนนะ
ชานม ตาบ้าโอ้โห ส่วนมากทุกคนน่าจะเล่นแบบแบบเอาเอาชีวิตรอดแบบ
แม่ง
แบบช่วงนี้แบบอากาศร้อนอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่
อากาศร้อนทุกคนทุกคนชอบอยู่ชอบชอบอยู่ที่มันเย็นๆน่ะ
รู้อะพี่ว่าเรา
ตอนนี้ก็ยืนกันเป็นกลุ่มเลยครับ
ไม่ได้ spoil นะ อากาศร้อนทุกคนชอบไปอยู่ที่มันที่มันแบบคลายร้อนได้อะครับ
โอ้น้ำแล้วมั้งนี่
แถวแถว
เต็มเลย
แถวแถว
มันก่อน
ที่สูงก็มีนะ
หน่อยมันก่อนสงสารมัน
ที่สูงอ่ะที่สูงอ่ะ
แต่ละคน
ที่สูงแถว
ที่แอบ
ลงสีอะไรก็มีนะเยอะๆอยู่
ขอให้ขอให้เอาเหี้ย
เออ กูหูละ ฟังนี่
สี่สิบเอ็ด
กูฟัง
อ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้การดาออกไปเลย ไม่ได้การดาเล่นอยู่ไม่ได้
เออสี่สิบเอ็ดครับผมนะ
เออไม่ได้เลย
เขียวเตอะเลย
อย่าอย่าสปอย
มีการแอบบอกเหรอ
อย่า spoil อย่า spoil ไม่มีใครบอกไม่มีใครบอก
ก่อนสงสารมัน
มีนะ ที่สูงอ่ะที่สูงแถวลงสีอะไรก็มีนะเยอะๆแถวลงสีแถวลงสี
เบอร์สี่สิบครับผมนะฮะ เบอร์สี่สิบโคตรเสี่ยงตายเลยนะตกไปคือตายเลยนะ <laughs> จริงจริงจริงจังเนี่ย
ให้มันตายไปเลยให้มันตายไปเลยให้มันตายไปเลย
พื้นที่อันตราย
ที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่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 ปลอดภัย
ใช่ครับ
Jesus Christ
เขาเรียกว่าเขาอยู่จุดกึ่งกลาง
อืมเขาอยู่เป็นเขาอยู่เป็น
มีมีมีคนมาเม้นใน stream ครับบอกว่า ไม่เห็นหรอกเออเขาชื่อ เค เอช ไอดื้อนะครับ เบอร์สามสิบเก้าครับ
โอ้
หนูดื้อเหรอ
เอ้ยมีคนแอบในน้ำหรือเปล่านะ
ไม่ดื้อ
มีคน
มีคนทำบักน้ำหรือเปล่านะสโคปดูก่อน
เขา
สาม
เขาเขา
สามสิบสามฮะอุ้ยอุ้ยสามสามสิบสามจะตาย อย่าลืมหายานะจ๊ะ โอเคผม
เฮ้ย
วงเริ่มบีบแล้วฮะสามสิบสอง
ไม่ไม่ไม่อยากจะดีดว่ะกลัวดีดแล้วไม่เจอเจอเอตรงหน้า
สามสิบเอ็ดครับผมนะสามสิบเอ็ด
ครับเรามาดู
หนีวงแล้วฮะ ต่างคนต่างหนีวงครับผม
กันอยู่ตรงเนี้ย
เบอร์ไหน
โอ้ไม่
แถว
โรงงาน
แมนละทอครับผมนะ
สามสามอ่ะ
โอ้โห
แถวแถวสามสามเนี่ยแบบอื้อหือนึกว่า
วิ่งกัน
วิ่งกันละนาว วิ่งกันละนาวเลย
เออสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ยังไม่มีใครตายอ่ะโอ้โหแอบกันดี
ไม่อะหลังคาโรงงานแน่นอนอ่ะ
โอ้โห
โรงงานเยอะ
ดูเบอร์สามสามสิบแปดเขาก็ยังไม่ลงครับ
โรงงานเยอะ
คุณโคโน
โรงงานเยอะแน่นอน
สามสามสิบแปดเขาดื้อรั้นครับคุณโคโน
เขาเขาเขาอึดทนนาน
ฮ่ารู้มาก รู้มาก
เนี่ยมีคนแอ๊ก <laughs> คาสิโน
กล้องกล้องกล้องจับต้องแอกนะ
ผมรู้แล้วรถเปล่ารถอยู่ไหนวะ
เก็บเกาะได้นะครับ เก็บเกาะฟาร์มเก็บเกาะเก็บยาได้นะครับอ่าเต้าบ้า เต้าบ้าอยู่กับอยู่กับพวกลู
ได้
เฮียชิ
โอเค
เกาะเก็บยาแต่ห้ามเก็บปืน
เราจะหลุดด่าไม่ได้ครับผมลุงชีนะ
โอเคไปไปไปแลกเกาะละไปแลกเกาะกันหมดละ
อืม
แล้วก็
ครับเรามาดู เรามาดูขวัญใจสาวๆนะครับแมนละท้อนะครับอ่า
แล้วก่อนแล้วหมวกละ
แมนละท้อก็
ฝากฝากช่อง TikTok หน่อยสิ
ฝากฝากช่อง TikTok ได้นะครับ แบบเพจดี้ พี เอส บี อะไรเงี้ย
ตอนนี้ผมทางฝั่ง killer นะฮะเราตัดมาดูทางฝั่งของ killer นะผมหมอแกนสาขาสองตอนนี้ขี่รถไล่ฆ่าแล้วฮะจังหวะนี้วิ่งไปทาง
เรามาดู
เฮ้ยอย่าบอกดิ
อ่ะมันคือการพากคือการพาก
ทางด้านหมูหมู
อ๋อ
แมนละท้อเลยอ่ะ
มันคือการพาก
ครับเฮ้ยคุณคุณโคโนะครับคุณน่าจะน่าจับตาดูที่สุดคือเบอร์ยี่สิบสามลาทีนนะ
มาครับผมนะดู killer ทางฝั่ง
อยู่ไหนวะ
สาขาสามบ้างตอนนี้ขี่วนแถวหอนาฬิกาเอาแล้วจังหวะนี้
อย่าพูดสิอย่าพูดสิ
แล้วแต่ใครจะแอบนะบอกแล้วนะแล้วแต่ใครจะแอบจังหวะนี้มีการเช็ค
ผมอยู่กับ
มีใครไหมนะมีใครไหมนะ
วิ่งกันละนาวเลย
ไปซาร่ากลัวเลยนะ
นี่ถ้าเจอเป็นกระโยกนี่ยิงกันสนุกเลยนะ
ยังไม่มีใครตายนะฮะและก็ยัง killer ยังไม่ได้ฆ่าใครด้วยฮะแอบกันได้สุดยอดมากเลยเป็นภาพที่น่าภูมิใจที่ clan กูสามัคคีกันขนาดนี้ว้าว
ไอ้เหี้ยที่ที่แอบไอแมนว่าโคตรเด็ดเลย
อ้าวสวัสดีครับผู้ชม
เอาคนแรกครับผมเจอแล้วฮะ
ใคร
อ้าวไป
เรียบร้อยครับแฟนสมายตายคนแรกครับ
ใครอะ
ไปคนแรกเลยครับ
ใครอะ
ผมว่าผมว่าถ้าเจอคนเดียวน่าจะเจอหลายคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าหมายเลขสองมาแล้วจะจุกว่ะจะจุกว่ะ
แฟนสมแฟนสมาร์ทหรือแฟนอะไร
เอ้ามีโคโน่รอดเอ้าไม่รอด
หนูนาตายครับหนูนาตายคนที่สองครับสาขา
เออเปิดตายครับ
ไล่ยิงแต่ผู้หญิงต้องให้ผู้หญิงหน้าขาวทุกคน
เบอร์สี่สิบอ่ะ
สาขาสองวะ
สาขาสาม
killer สาขาสองฮะ killer สาขาสองยังยิงใครไม่ได้เลย
เฮ้ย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 
อ้าว
นั่นไงโมมีสาขาหนึ่ง
ที่สาขาหนึ่ง
สามคนครับมาแล้วครับสามคนจังหวะนี้
โอเคผมว่าผมปิดไมค์เลยดีกว่าเดี๋ยวแบบภาคเดี๋ยวเขาได้ยิน <laughs> โอเคครับผมนะเราจะดูแค่ฝั่งของ killer นะฮะฝั่งของคนแอบเราจะดูแค่ปลายๆสาขาสาขาสาม killer kill ไปสามตัวสาขาสองโอเคสาขาสอง killer ยังฆ่าไม่ได้เลยนะฮะแอบกันได้เนียนมากจริงๆนะผมสิ่งที่เนียนนะผมผมว่าน่าจะเป็นลิงนะฮะแบบเอามาเล่นกิจกรรมอะไรเงี้ยแบบแอบซ่อนแอบแบบเล่นลิงอะไรกลายเป็นพุ่มไม้แบบหลบตามคลิกตามอะไรอย่างเงี้ยเออจะเนียนมากเอาวะแอบได้เนียนที่สุดนะครับผมนะตอนนี้เป็นวงที่น่าจะเป็นวงที่สามมั้งฮะวงที่สามก็เริ่มบีบแล้วนะฮะหลบเลดโซนฮะ ดูเหมือนว่ามีคนจะอยู่บนป้ายนะฮะ เอ้า เจอด้วยว่ะ เอ้า ไปแล้วครับลุงที คนที่สี่ฮะ สี่คนแล้วนะฮะ ไอ้พวกนี้มันอยู่สองคน เอ้า คิวไปแล้วหนึ่งตัวครับผมนะฮะ ครบห้าแล้วฮะ ห้าคนที่หน้าขาวนะผมนะ ต้นกล้าเหรอ ต้นกล้าคนที่ห้าครับผม เอาตายไปด้วย ตายแล้วด้วย จุ่มจุ่มเอ้า ยิงไม่โดนว่ะ killer ไล่ฆ่าแล้ว ตัวตึงตายไปครับผม ตัวตึงสาขาสอง นี่ตัดมาดูของฝั่งของ killer สาขาสอง killer สาขาสอง เอาเจอว่ะ เจอว่ะ ดูหน้าต่าง วิ่งออกวิ่งเข้า โป้งโป้งอีกอีกเม็ดนึงเม็ดนึง ยื้อกันอยู่นานครับเอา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 ลงลง เอาดิวเดอตายวะ <laughs> no แอบที่รับไม่ได้ฮะ ที่อันตรายทุยที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่อันตรายนะ <laughs> เอาไอโบจังหวะนี้ เอาคิวไปอีกหนึ่งตัวลุงชิตายไปครับผมนะ น่าจะเหลือสามวงสุดท้ายอ่ะยิงอะไรยิงคนโหดสลิงว่ะ เอาการดาตาย แล้วใครตายต่อ เอาเอาโอเคโอเค killer สองคน คนเล่นนอกวงด้วยฮะ จังหวะนี้ เอาว่ายังไง เอา ตายไปแล้ว น่าจะสาขาหนึ่ง ตายไปอีกหนึ่งครับผม ไอ้ดื้อตายไปแล้ว คนวิ่งขึ้นเขาว่ะ ตีบอกตีเห็น วิ่งขึ้นเขาว่ะ จังหวะนี้ เช็คล่างก่อนหน่อยดีกว่าแบบมีคนแบบเหลี่ยมอะไรไหมแบบแอบข้างล่างอะไรเงี้ย แอบหรือเปล่าไม่มีว่ะ ขึ้นมาแล้วผม killer ทางฝั่งของสาขาสาม เอ้า สาขาสองยิงไปแล้วหนึ่งคน อ่ะเหมือนจะมีหนึ่งคนว่ะเมื่อกี้ ยังไง นิวยาแป๊บหนึ่ง เอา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  ตายหรือเปล่า เอาตายว่ะ เอ้ย เอ้ย ชื่ออ่านไม่ได้ด้วย <laughs> ชื่อ ชื่ออ่านไม่ได้ <laughs> อ่านในใจนะ อย่าอ่านออกเสียงนะ มีคนนอน เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยว อ้าวนอน นอนก็ไม่รอดโยชิไปแล้วครับผม สามสิบคนสุดท้ายนะฮะ ถ้าไม่รวม killer เอาโดนหัวด้วย อ่า ตายวงครับผม อ่า วิ่ง วิ่งอลานาเลย โอ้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 มหากรรม ใครจะเป็นผู้โชคดี อ่า มีคนกลายเป็นลิงวิ่ง <laughs> เอาตาย ยิงกันละนาวเลยยิงกันละนาวเลย อ่าอ่าจังหวะนี้ เอาล้มว่ะผมไปดูน้องชายผมหน่อยน้องชายผมโอ้โหเฮียนี่เหลี่ยมจัดเลย ว่ะ น้องชายน้องชายแบบ รู้ว่า killer อยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยแบบ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ killer กูตาย killer สาขาสองตายเอ้ยไม่ใช่ killer สาขาสาขาเอ้ยถูกแล้วสาขาสองตาย น่าจะโดนเกลียนฮะ โดนใครยิงหรือเปล่า ขี่หนูซนว่ะ หนูซนซนจริงๆด้วย สาขาสอง ซี โฟ ซี โฟ เอ้า ซี โฟ จะตายเหลือเลือดสิบเอ็ดโดดลงมาแล้วจังหวะนี้ killer killer อยู่ไหน killer วิ่งออกมาทางนี้เจอหรือเปล่า ส่วนหนูดื้อหลบข้างบนอ่าได้ยินเสียงปืนแล้วจังหวะนี้อยู่บนหลังคานะ เอ้าเอ้ายืนขึ้นอย่างนั้นหนูดื้อหนูดื้อหนูหนูยืนอย่างนั้นไม่ได้นะหนู เอาว่าทางฝั่งของ killer เห็นว่า ไปดูของ ซี โฟ ซี โฟ แอบข้างบนแล้วฮะ ปิดหน้าต่างทุกอย่างปิดให้หมด หนูดื้ออยู่ข้างบนสุดละกับอีกคน ส่วนโคม่าจะตายวงฮะ จะได้รางวัลสี่คนสุดท้ายเอ้ยทุยจะได้รางวัลสี่คนสุดท้ายอ้าวอุ้มจ่าตายฮะ หนูดื้อ เหลือไอโบ โบสาขาสาม ไอโบสาขาสาม killer ว่าไง จะเก็บคนข้างนอกก่อนหรือเปล่าหรือจะเก็บคนข้างในก่อน อ่าอ่าอ่า yes ว่ะ ยิงเท้าว่ะ วงบีบนะ killer วงบีบวงบีบวงบีบ killer killer โอ้ my god วงมาแล้วจังหวะนี้ใครจะเป็นคนโชคดีครับผม ใครจะเป็นผู้โชคดีเอาตายไปแล้ว ซี โฟ จังหวะนี้ อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า มันยิงไม่หมดเหลือโคมาฮะ เหลือกี่คน ใครรอดคนสุดท้ายเอ้าหนูดื้อ เอ้าเหลือรอด เอ้า ใครได้เป็นที่หนึ่งฮะสี่คนสุดท้ายได้นะฮะสี่คนสุดท้ายได้หนึ่งร้อยวอ ว้า คือวงมันมันแอบมาตรงเนี้ยแล้วแล้วก็เจอได้อะสกอร์ตามนี้เลยนะฮะ ที่หนึ่งนะฮะที่สองที่สามเอ อนุญาตแคปสักครู่นะฮะที่ผมสำหรับคลิปนี้ก็มีกิจกรรมมาฝากแค่นี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะเข้าแคนนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะโอเค อ่าผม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 อยากรู้ว่าสาขาสาขาสองตายตายตายได้ไง
โอ้ วงวงสุดท้ายโดนโดนจับปืนคลิกลูดยิง
ไปก่อนนะครับทุกคนพรุ่งนี้เดี๋ยวมา stream ใหม่
โอเคผมนะสำหรับใครที่อยากจะเข้า clan ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยตอนนี้สาขาสามก็เปิดไปที่เรียบร้อยนะฮะอย่าลืม เข้ามาจอยมาเป็นครอบครัวเดียวกันของจันทบุรี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See you again tomorrow อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะ ไปละ
สวัสดีครับ